มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าทองคำนะครับ ตั้งแต่ผม sell ไว้ที่ 1758 นะครับ 1758 ดอลลาร์กว่าๆนะครับผมแล้วคาดการณ์ว่ามันจะหลุด 152 รอบนี้มันหลุดมันจริง ๆ ด้วยนะครับวนเวียนอยู่แต่เนี้ย150 152 นะครับแล้วแหบตำ low มาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆกดลงเรื่อยๆเรื่อยๆผมคิดว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวแถวๆ1743 ได้นะครับ แต่ในใจลึกๆอยากให้หลุดลงมาที่ 1699 หรือหลุด1,700นี่แหละครับ ก็ 56 ดอลต่อหนึ่งทองคำนะครับ หมายความว่า 1758 ถ้าเราไปลบกับตัวล่าสุดไปลบกับตัวที่ให้ไปลงไป 17699 หรือ1,700ทางจิตวิทยา ผมคิดว่าลงประมาณ 56 ดอลนะครับ หรือ 5,600 จุดหรือเปล่านะครับก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ทำ low มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวทองคำนะครับ โอ้โหครับทุบอีกแล้วครับผม โอ้โห ทุบไปเลยครับ ทุบไปเลยครับ ผมก็ถือออเดอร์อยู่นะครับผมแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ได้โพสต์บอกพี่ๆไว้ในกลุ่มนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าใครจะซื้อจะขายนะผมไม่ได้ทราบนะครับ แต่เป็นแค่ว่าผมบอกว่าผมเข้าไปแล้วนะครับผมโอเคครับ ทุกคลิปที่ทำไม่ได้เชิญชวนให้ใครชักชวนในการลงทุนสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะครับเพียงแค่ให้แนวคิดและก็การเทรดของผมก็มีทั้งกำไรและก็ขาดทุนนะครับ ตอนกำไรก็มาบอกตอนขาดทุนก็บอกนะครับ สุดท้ายบางครั้งกำไรอยู่ขาดทุนแต่ไม่อาจจะไม่ได้บอกนะครับเพราะมันขาดทุนไปแล้วนะครับ ก็โอเค คลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตสั้นๆครับตอนนี้ทองคำ1748ทำท่าแบบนี้ยึกยือเดี๋ยวก็ทุบอีกครับนะครับแทง5โมงมาแล้วครับผมโอ้โหนะครับโอ้โหนะครับทุบไปอีกครับผมเรียบร้อยครับ174800 จะทุบ 1745 ได้หรือเปล่าครับลุ้นด้วยกันนะครับว่าสามารถมา 1743 ได้หรือเปล่า แต่ในใจผมอยากให้ 1699 และคืนนี้ไม่แน่ใจว่ามีข่าว3ทุ่มหรือเปล่าเห็นชอบเห็นเพื่อนๆเขาแชร์กันขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดข่าวดีทำให้ดอลลาร์ขึ้นทองคำอาจจะดิ่งลงก็ได้ เรียบร้อยครับ 1747 มาแล้วนะครับผมตอนนี้พอร์ตผมน่าจะบวกอยู่เช่นกันนะครับผมขอลุ้นไปต่อลุ้นด้วยกันนะครับตัวนี้ปกติแล้วครับนี้ผมจะใช้ทำคลิปมากกว่าไม่ค่อยเทรดนะครับแต่วันนี้ฝากเงินเล่นๆขำๆไปนะครับนิดหน่อยก็ตอนนี้ก็บวกอยู่เช่นกันนะครับยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับ1747 เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหนะครับสำหรับตัวของทองคำนะจ้าไปก่อนแล้วนะครับผม